ทองครับแม่ แฟนมนครับ
ทองอยากจะมาขอ อาศัยอยู่กับคุณแม่สักพักหนึ่งอะค่ะ
ฮะ มาอยู่ด้วยกัน ทำไมล่ะมีอะไรหรือเปล่า
คือ ทองเป็นเด็กกำพร้าค่ะ โตมากับสถานรับเลี้ยง อาศัยอยู่ที่นั่นตั้งแต่เล็กจนโต แต่ว่าตอนเนี้ย มีเด็กใหม่ๆเข้ามาเยอะมาก สถานที่ไม่พอค่ะ ทองโตแล้ว อยากให้น้องๆเขาได้อยู่กันแบบสบายๆ ทองเลยเสียสละออกมาเองอะค่ะคุณแม่
โถ น่าสงสารจัง
จริงๆ ทองก็พอมีเงินเก็บอยู่ก้อนหนึ่งนะคะ กะจะดาวน์คอนโดเล็กๆอยู่ แต่ก็เก็บได้ไม่เท่าไหร่ค่ะ เพราะแต่ละเดือนเนี่ย ทองต้องแบ่งเงินไปใช้หนี้กยศ ถึงทองจะเรียนจบด้วยเกียรตินิยมก็ตาม แต่ทองก็อยากใช้หนี้ให้หมดเร็วๆอะค่ะ อยากให้รุ่นน้องได้มีเงินเรียนต่อ
โถเอ้ยแม่คุณ แล้ว ทำงานทำการอะไรล่ะ มีเงินพอใช้หรือเปล่า
ทองเคยเป็นพนักงานออฟฟิศอะค่ะ แต่ว่า บริษัทก็เพิ่งปิดตัวลง เจ้าของก็ย้ายหนีไปอยู่ต่างประเทศ เงินชดเชยอะไรทองก็ไม่ได้สักบาท ถ้าคุณแม่ถามว่า พอจะมีเงินใช้ไหมก็ ไม่ค่อยมีหรอกค่ะ
เคราะห์ซ้ำกรรมซัดจริงๆเลยนะลูกเอ้ย เอาอย่างนี้ เดี๋ยวอยู่บ้านแม่ไปก่อนก็แล้วกันนะ พอมีลู่ทางเราก็ค่อยขยับขยายกันอีกที
ขอบคุณนะคะคุณแม่
ใครจะให้ราคา จะเห็นคุณค่า ใครจะมากอดฉัน ใคร จะเห็นว่าฝุ่น เป็นของที่